ถือเป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุในการแจกเงิน 10,000 บาทในเฟส 2 สำหรับผู้สูงอายุนะคะ แต่หลังจากที่ครม.อนุมัติมาแล้วแจกเงินผู้สูงอายุภายในวันที่ 29 มกราคม 2568 นั้น ว่าในรอบนี้จะโอนเป็นเงินสดนะคะ เข้าบัญชีธนาคารผ่านพร้อมเพย์ของหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และหากต้องการผูกพร้อมเพย์ต้องทำอย่างไรกันบ้าง และมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามว่าสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับเงินผู้สูงอายุอยู่แล้วนั้น ได้ผูกพร้อมเพย์แล้วหรือไม่นะคะ ในคลิปนี้แอดมินก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูวิธีการผูกพร้อมเพย์ง่ายๆของทุกบัญชีธนาคารนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2567 กับแอดมินบายดอกหญ้า channel ค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับผู้สูงอายุที่จะได้เข้าเกณฑ์รับเงิน 10,000 บาทในเฟส 2 นี้นะคะ หลังจากที่ทางครม.นะคะ ได้อนุมัติมาแล้วเมื่อวันอังคารที่ 24 ธันวาคม 2567 นะคะสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี 2567 ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็ขอแจ้งคุณผู้ชมนะคะสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทในเฟส 2 นี้นะคะเผื่อว่าคุณผู้ชมนั้นจะได้เอาไปเป็นเกณฑ์ลองดูนะคะ ว่าคุณผู้ชมนั้นเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 นี้หรือไม่ หากใช่จะได้รีบไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ โดยคุณสมบัตินะคะก็จะเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเอาไว้ เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 สำเร็จแล้วก็มีสัญชาติไทยและอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ณ วันที่ 15 กันยายน 2567 หรือก็คือคนที่เกิดก่อนหรือเกิดในวันที่ 16 กันยายน 2507 นั่นเองค่ะ และ 2 นะคะไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้นะคะ เกินกว่า 840,000 บาทในสำหรับปีภาษี 2566 ค่ะ และไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันนะคะ เกินกว่า 500,000 บาทณวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ค่ะ และ 4 ค่ะ ไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ และ 5 ค่ะไม่เป็นผู้ต้องขัง 4 ประเภทได้แก่ นักโทษเด็ดขาด ผู้ต้องขังระหว่าง ผู้ต้องกักขังและผู้ต้องกักกันค่ะ ตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 นะคะ และ 6 ค่ะ ไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการทั้งนี้นะคะ ประมาณการจากจำนวนกลุ่มเป้าหมายจำนวนน่าจะไม่เกิน 4 ล้านคนนั่นเองนะคะ แล้วถามว่าเงิน 10,000 บาทในเฟส 2 นี้จะจ่ายได้เมื่อไหร่นะคะ ทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลาง ก็จะเริ่มทยอยจ่ายเงิน 10,000 บาทต่อคนนี้ โดยจะเร่งจ่ายเงินในครั้งแรกภายในเดือนมกราคม 2568 ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนของกลุ่มเป้าหมายนั่นเองค่ะ โดยบริการพร้อมเพย์นะคะ เป็นการให้บริการรับโอนเงินระหว่างกันโดยไม่ต้องใช้เลขบัญชีธนาคารนะคะ ใช้เพียงแค่หมายเลขโทรศัพท์มือถือ และหรือนะคะเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Mobile Banking ATM เป็นต้นนะคะทำให้การโอนเงินผ่านบริการพร้อมเพย์นั้น มีความสะดวกสบายและก็ปลอดภัยทั้งนี้นะคะ การให้บริการพร้อมเพย์ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินของประเทศไทยด้วยค่ะ การสมัครบริการพร้อมเพย์นะคะ สามารถลงทะเบียนผ่านได้ 3 ช่องทางนะคะ ก็คือ 1 ธนาคารที่เปิดบัญชีเงินฝากค่ะ 2 นะคะแอปพลิเคชันของธนาคารที่เปิดบัญชี และ 3 ก็คือตู้ ATM ของธนาคารที่เปิดบัญชีนั่นเองนะคะ และเอกสารในการลงทะเบียนนะคะ ก็จะได้แก่สมุดบัญชี เลขบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ อาจเป็นออมทรัพย์หรือกระแสรายวันนะคะ 2 เป็นบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงนะคะ และหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเราที่ต้องการลงทะเบียนค่ะ และในการสมัครบริการพร้อมเพย์ในครั้งนี้นะคะ เราต้องการผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ โดยวิธีการสมัครรับบริการพร้อมเพย์ของธนาคารต่างๆ เริ่มจากธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ก็คือ 1 นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ก็คือ SCB Easy นั่นเองค่ะ 2 นะคะ ให้เราเลือกเมนูสมัครพร้อมเพย์ค่ะ และ 3 นะคะ ยอมรับเงื่อนไขและกดถัดไปค่ะ 4 ค่ะ เลือกบัตรประชาชนหรือว่าเบอร์มือถือที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าในเคสนี้นะคะ เราต้องการที่จะผูกกับหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเป็นบัตรประชาชนนะคะ และ 5 ค่ะ เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์แล้วก็กดผูกบัญชีนะคะ 6 นะคะ ผูกพร้อมเพย์สำเร็จแล้วให้กดคำว่าเสร็จค่ะ ต่อไปเป็นของธนาคารกรุงไทยนะคะ 1 นะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของกรุงไทย Next ค่ะ 2 เลือกเมนูพร้อมเพย์ค่ะ 3 นะคะ เลือกหมายเลขที่ต้องการสมัครพร้อมเพย์รับเงินจากภาครัฐต้องผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ และ 4 นะคะ ให้อ่านข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขพร้อมทำเครื่องหมายกดยอมรับค่ะ และ 5 นะคะ เลือกบัญชีที่ต้องการผูกกับหมายเลขพร้อมเพย์นั่นเองค่ะ 6 ค่ะ ตรวจสอบและยืนยันข้อมูลนะคะ 7 สมัครสำเร็จค่ะ ต่อไปเป็นของธนาคารกสิกรไทยนะคะ โดยเราจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ K Plus นะคะ และ 2 เข้าไปยังหน้าบัญชีเลือกบริการอื่นๆ 3 ให้เราเลือกพร้อมเพย์ 4 เลือกลงทะเบียนหรือแก้ไข 5 ให้เราเลือกลงทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ โดย 6 กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เลือกบัญชี กดยอมรับเงื่อนไข และยืนยันค่ะ โดย 7 นะคะ หน้าจอจะแสดงผลลงทะเบียนว่าสำเร็จค่ะ ต่อไปเป็นของธนาคารกรุงเทพนะคะ 1 ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Bangkok Bank นะคะ 2 เลือกเมนูเพิ่มเติม เลือกพร้อมเพย์ค่ะ 3 ระบุรหัส 6 หลัก หรือใช้ Touch ID นะคะ หรือว่า Face ID หรือ Fingerprint นะคะ แล้วก็เลือกลงทะเบียน 5 อ่านเงื่อนไขการใช้บริการและกดยอมรับ 6 เลือกประเภทการลงทะเบียน เลือกและระบุหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชน และกดต่อไปนะคะ แล้วข้อ 7 ค่ะ เลือกบัญชีที่ใช้รับเงินแล้วกดต่อไป 8 นะคะ ให้เปิดบริการเตือนเพื่อจ่ายเพื่อส่งรับข้อความแจ้งเตือนนะคะ ผ่านพร้อมเพย์ช่วยโอนเงินได้สะดวกและง่ายขึ้นค่ะ 9 นะคะ ยืนยันเบอร์มือถือระบุรหัสผ่านครั้งเดียวก็คือ OTP หากเลือกลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือนะคะ และ 10 ค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดการลงทะเบียนให้ถูกต้องและกดยืนยันค่ะ และ 11 ค่ะ ลงทะเบียนสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ โดยให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ KMA นะคะ เลือกเมนูสมัครหรือว่าเปลี่ยนแปลงบริการกรุงศรีพร้อมเพย์และบริการอื่นๆค่ะ 3 ค่ะ เลือกเมนูบริการกรุงศรีพร้อมเพย์ 4 เลือกประเภทการสมัครลงทะเบียนด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 5 เลือกประเภทบัญชีในบัตรที่ต้องการสมัครบริการกรุงศรีพร้อมเพย์ 6 ค่ะ ระบุเบอร์มือถือในกรณีที่ลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือนะคะ 7 ค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องและยืนยันการลงทะเบียนค่ะ ต่อไปเป็นของธนาคารออมสินนะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MyMo คลิกที่เมนูอื่นๆ คลิกเมนู GSB พร้อมเพย์ กดเครื่องหมายถูกและกดยอมรับนะคะ เลือกหมายเลขบัตรประชาชน 6 กดเลือกบัญชีและ 7 กดเสร็จสิ้นค่ะ ต่อไปเป็นของธนาคารทหารไทยธนชาตนะคะ 1 นะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TTB Trust นะคะ 2 จากหน้าหลักไปที่ปุ่มบริการที่แถบเมนูด้านล่าง 3 เลือกเมนูบริการอื่นๆ 4 เลือกจัดการพร้อมเพย์ 5 อ่านรายละเอียดนะคะ และเลือกบริการพร้อมเพย์ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือบัตรประชาชน 6 เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ 7 ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยันการสมัคร 8 ใส่พินเพื่อยืนยันการทำรายการ 9 ทำรายการสมัครบริการพร้อมเพย์สำเร็จค่ะ ต่อไปเป็นธนาคารธกสนะคะ หรือก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ค่ะ คือ 1 นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน BACC Mobile ค่ะ 2 เลือกตั้งค่า 3 เลือกตั้งค่าบัญชีพร้อมเพย์ 4 เลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ 5 เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์แล้ว 6 กดยอมรับ 7 ใส่รหัสผ่าน 6 หลัก 8 ระบบจะแจ้งรายการลงทะเบียนสำเร็จแล้วก็เลือกปิดค่ะ ต่อไปเป็นธนาคารนะคะธอส. 1 ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB All Gen นะคะ กดสมัครบริการพร้อมเพย์หรือว่าอื่นๆ กดสมัครบริการพร้อมเพย์ 4 กดยอมรับเงื่อนไขในการสมัครใช้บริการ 5 เลือกประเภทพร้อมเพย์ให้กดเลือกหมายเลขบัตรประชาชน 6 ระบุประเภทบัญชีคือออมทรัพย์ 7 กดหมายเลขบัตรประชาชนทั้ง 13 หลัก แล้วก็ 8 กดถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นของธนาคารทิสโก้นะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tisco My Watch นะคะ 2 ให้เราเลือกเมนูสมัครพร้อมเพย์ 3 อ่านรายละเอียดกดช่องสี่เหลี่ยม และกดถัดไป 4 เลือกบัญชีที่ต้องการสมัคร 5 กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 6 กดปุ่มยืนยัน 7 ตรวจสอบข้อมูล และกดส่ง OTP 8 กรอกรหัส OTP และกดยืนยัน 9 สมัครสำเร็จให้กดกลับสู่หน้าหลักค่ะ ต่อไปเป็นของธนาคาร UOB นะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน UOB TMRW Thailand ค่ะ 2 กดสัญลักษณ์ 3 ขีดที่มุมซ้ายมือ 3 กดคำว่าตั้งค่า 4 ตั้งค่าพร้อมเพย์ 5 เลือกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วกดต่อไป 6 กดเลือกบัญชีที่ต้องการผูก 7 กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข 8 กดตกลง 9 ใส่รหัส OTP และ 10 กดตกลงค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการลงทะเบียนของทั้ง 11 ธนาคารนะคะ และหากอยากทราบว่าและตรวจสอบว่าผูกพร้อมเพย์ได้หรือยัง ลงทะเบียนไว้ที่ธนาคารใดนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ 1 นะคะ สามารถติดต่อผ่าน call center ของธนาคารเจ้าหน้าที่ที่พิสูจน์ตัวตนของคุณ และสามารถตอบได้ว่าคุณได้ลงทะเบียนไว้กับธนาคารแล้วหรือไม่นะคะ 2 สามารถตรวจสอบข้อมูลด้วยตนเองโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เป็น mobile banking ของธนาคารที่ใช้บริการทำการตรวจสอบโดยสมัครลงทะเบียนอีกครั้ง ระบบของธนาคารนะคะ จะมีการตอบกลับว่าได้ลงทะเบียนไว้แล้ว และบอกด้วยว่าลงทะเบียนไว้กับธนาคารอะไรนะคะ 3 ไปที่สาขาที่ตนเองต้องการลงทะเบียนและลงทะเบียนอีกครั้งนะคะ โดยต้องมีหลักฐานแสดงตัวตนนะคะ ระบุนะคะ งานที่สาขาจะสามารถให้ข้อมูลในกรณีที่ลงทะเบียนซ้ำว่าลงทะเบียนไว้แล้วที่ธนาคารใดและสามารถแจ้งคุณได้ค่ะ 4 นะคะ สามารถแจ้งความประสงค์ที่จะทราบข้อมูลการลงทะเบียนพร้อมเพย์ไว้ที่ใดนั้นผ่าน call center ของธนาคารโดยตรง โดยมีวิธีการพิสูจน์ตัวตน และขอความยินยอมจากคุณในการเรียกดูข้อมูลส่วนตัว และจัดเจ้าหน้าที่ call center เจ้าหน้าที่ส่วนกลางที่สามารถดูข้อมูลในระดับที่ลึกขึ้นเพื่อให้ข้อมูลกับคุณได้นั่นเองค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มองว่าวิธีที่แอดมินบอกไปนี้ดูเหมือนจะยุ่งยากแล้วก็ไม่เข้าใจนะคะทำไม่ได้ ก็สามารถที่จะเดินทางไปที่ธนาคารนะคะ บัญชีของท่านนะคะ ท่านถือบัญชีธนาคารใดก็ไปที่ธนาคารนั้นนะคะ เพื่อแจ้งความประสงค์ที่ต้องการจะผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองค่ะ และนะคะที่คุณผู้ชมทางบ้านถามมานะคะว่าสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้วนั้น มีการผูกพร้อมเพย์ไปแล้วหรือเปล่านะคะ ท่านสามารถเช็คได้นะคะ เนื่องจากว่าผู้สูงอายุที่ได้รับเงินผู้สูงอายุอยู่เดิมนั้น มีทั้งผู้ที่ผูกพร้อมเพย์แล้วและยังไม่ได้ผูกค่ะ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบดูได้นะคะ ด้วยการลองโอนเงินนะคะ เพียงเล็กน้อยผ่านหมายเลขบัตรประชาชนดูนะคะว่าผูกพร้อมเพย์แล้วหรือไม่หากโอนสำเร็จแสดงว่าผูกเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ นอกจากการผูกพร้อมเพย์นะคะ กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะคะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ หมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ ต้องตรวจสอบว่าบัญชีนั้นยังใช้งานได้ปกติอยู่หรือไม่ค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดฟังแล้วก็ยังรู้สึกว่างงๆอยู่เลยนะคะ สามารถนะคะไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะคะ ของบัญชีที่ท่านต้องการผูกพร้อมเพย์ได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่สามารถทำให้ได้ทันทีเลยค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารที่แอดมินนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอกราบขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่แอดมินนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ